วันนี้นะครับ
สมอนสมอน ยกโต๊ะอันนั้นมาต่อเห็นปะกับ
ทาง ครูจ๊อบทีวีนะครับได้มา
อย่าอย่าลืมกด subscribe นะคะหลายๆคุณต่อ
มามาตรงนี้ครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้คือเมนูอะไรคะ
งาน นะคะ
ตอนนี้กำลังทำกำลังทอดนะครับ
น้อยตอนไหน
อันนี้ขายชิ้นละกี่บาท
เมนู เห็ดทอดค่ะ
ยังไม่อ๋อนะครับ
เนี่ยอย่างก็เมนูอย่างก็ขอจะบอก
คืออะไรนะคือเห็ดเข็มทอง
เกี๊ยวห่อเห็ดค่ะเกี๊ยวห่อเห็ดก่อนไง
อ๋อเกี๊ยวเห็ดนะครับ
อุ้ย
จะขายในตอนบ่ายนี้นะครับเป็นของครูนัทกับครูจิรวรรณนะครับ
อันนี้มันเสียแล้วอ่ะ
ครูจิราวันสอน
ซึ่ง ครูจิรวรรณสอน ครูจิรวรรณสอนนะครับเป็นวิชาของงานอาชีพนะครับ
เป็นวิชาโครงงานอาชีพ
ซึ่งได้จากครูที่ได้รับรางวัล
ระดับชาติ
ระดับประเทศระดับชาติเลยนะครับ อ่า
เป็นหนึ่งหน่วย
อย่าลืมกระทืบไลค์
เป็น
<laughs> ได้อยู่กับนักเรียนนะครับ ชั้นมสามนะครับ
เป็นกิจกรรมการเรียนรู้
เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ของ วิชาการงานอาชีพนะครับ
ค่ะ
โดยครูจิรวรรณนะครับ
ตุ๊กตามีความเป็นสีสุภาพไหม
เป็นหน่วยโอกาสอาชีพหารายได้ระหว่างเรียน
นี่ครับ รายได้ระหว่างเรียนนะครับ
ไม่รู้จะพูดตาม
ซึ่ง
ได้กลับหนึ่งพันแล้วค่ะ
พูดตรงๆนะครับว่าน่ากินมากนะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วก็ทืบไลค์ด้วยนะ สวัสดีครับ วันนี้ ได้มาอยู่กับครูจิรวรรณนะครับ ครูผู้สอนนะครับทำอาหารประเภทข้าวใช่ไหมครับ จานเดียวเป็นข้าวได้ อันดับให้นักเรียนนะครับ
ปลูกผักเพื่อจะนำไปใช้
เป็นครูที่ได้รางวัลระดับชาตินะครับ ตอนนี้กำลังจะพาไปชม
ผักสวนครัว
ผักสวนครัวนะครับ ขณะนี้ได้อยู่ที่ แปลงผักของโรงเรียนเมืองปานวิทยานะครับ กำลังตามครูจิรวรรณนะครับ ไป ยังแปลงแปลงปลูกผักนะครับ
ผักนะ
อันนั้นเป็นไงครับหกทับสองหัวเราะอะไร
อ่านี่เขาจะโละไปกินกับก๋วยเตี๋ยว
อ่าอันนี้ เขาบอกว่า
เราจะมาทำการถอนผัก
จะหลกนะครับ
จะหลกที่ไหนจะถอน
จะถอนนะครับ อ่าผักสลัดนะครับ ไปกินกับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เตี๋ยวผักปลอดสารพิษนะคะ
อ่า ไหนขอดูหน่อยครับ นี่นะครับครูเจราวันนะครับ ครับ
ผักปลอดสารพิษนะคะ
แป้งผัก ผักสลัดนี่เด็กปลูกใช่ไหมครับ
เด็กปลูกค่ะ กินโดยคร
<coughs> มออะไรปลูกครับ
ู มสองค่ะ
อ๋อ แต่กินโดยครูนะครับ โอเค สุดยอดมาก มีอะไรจะพูดกับ ชาวโซเชียลไหมครับ
นี่อันนี้ผักชีนะคะ แต่ไม่ได้โรยหน้านะคะ
อ่านี้ มีผักชีนะครับ แต่ทำจริงนะครับ
แต่ไม่ได้โรยหน้านะ